ใสกิ๊งเลย หนูคิดว่าป้ากลับบ้าน ตื่นมาทำอะไรเนี่ย ไม่หลับไม่นอนดีดยังไง ป้าอะไรไหมเอา
เอาอะไร
เยอะแยะเลยให้เอา
ขาย
ป้าซื้อเปลือกให้หนูหน่อยดิ
เลือกมีแล้วสั่งมาไม่สั่ง
ทำไมป้าไม่สั่งหนูอ่ะ
พอแล้วขายไม่หมด
ป้ามันต้องไปขายใช่ไหม
วันนี้แก้
ป้าเปิดเพลงเลยกินเหล้าต่อ ป้าเปิดเพลงกินเหล้าเลย
ด่ามันสักทีเนี่ยเหนื่อยแล้ววะ ด่าเหนื่อยแล้วพอ ด่าเหนื่อย ด่ามันหนาเลย
โอ้ยไม่มีหนูแล้วป้าจะด่าใครอ่ะ <laughs> ไม่มีหนูแล้วป้าจะด่าใครเดี๋ยวก็ไม่มีคนหยอกเดี๋ยวไม่ไปหาก็มาหาหน่อยว่ะไม่เห็นมาหาเลย <laughs> นะถ้าไม่เห็นหนูก็บอกว่ามาหาหน่อย ถ้าหนูไม่ไปนะมาหาหน่อยไม่เห็นแวะเลย
แม่ใช้กล้วยมะนาวมาอยู่
หน้าหนูซีดจิ๊ดเลย มาหาหน่อยมาหาหน่อยไม่เห็นมาหาเลย ถ้าหนูไม่ไปหานะ
ไปปากเค็มมันละบาทเลยลูกเนี่ยลูกใช้ค่าย
ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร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 
ไม่รู้หรอก มีชื่อมาชื่อมาปะล่ะ
สวัสดีค่ะทำไมน่ารักจัง
เออถ้าไม่มีชื่อ ไม่ใช่ถ้าไม่มีชื่อก็
ไม่มีเพลงเต้นไม่เป็นหรอก
ไม่ใช่มีไอ้เพิง ถ้ามีชื่อแต่ไม่รู้อย่าฝึกขายมันรู้นะป่าไม่รู้มันจัดแจงอะไรไม่รู้อะไรหรอก
มากเลยเหมือนเธอผัวใคร
ไม่รู้ วันหลังนะวันหลังบอกแล้วว่าคนที่จะเอาของมาให้เขียนชื่อ ปากกามีไหมจมเอาให้เขาไปก่อนไป
สวัสดีค่ะ
พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับแวะมาทักทายหนูได้หน่อยนะ
เดี๋ยวเช้าพี่ซื้อคืนให้ในปากกาพี่เขียนราคา
อย่าปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวเลย
ไม่ใช่แล้วสั่งก่อนเลยบอกก่อนเลยว่าพวกนั้นนะว่า เอาของฝากมากับรถอ่ะมึงเขียนชื่อกูไว้เขียนออกไหมเขียนไม่ออกแล้วกูจะกลับไปเขียนให้บอกอย่างนี้
มากมายแห่งรัก
นี่เขาไม่รู้ถามหากันมันรู้ก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ใครได้ใครเอา จะไปถามใครไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ว่าจะไปต่อขนตายังไม่มีเวลาไปเลยทำเล็บยังไม่มีเวลาเลย ทำแต่งานอ่ะ ทำแต่งาน เหนื่อยจังเลย <laughs> ทำแต่งานเหนื่อยจังเลย สวัสดีค่ะ ไม่บอก คือตลาดที่ไหนตลาดมหานาคค่ะ ตลาดมหานาคโบเบค่ะ อยู่กรุงเทพ ปิดร้านกี่โมงร้านหนูไม่เคยปิดนะคะพี่เราขายตลอด24ชั่วโมง ขายตลอด24ชั่วโมงค่ะ ไม่เคยปิดเลย หนูขายตลอด หนูขายตลอด24ชั่วโมงไม่ไหว ไหวหรอ ก็